Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดเมืองเก่าจากประเทศนิวซีแลนด์ครับ
วันนี้เราย้อนยุคนิดนึงครับ เรามาย้อนยุคที่ Arrowtown เราอยู่ที่นิวซีแลนด์ครับ มาดูเมืองที่เคยเป็นเมืองตื่นทองมาก่อน วันนี้เป็นวันหยุดใหญ่เลยครับ ยี่สิบห้า เมษายนนะฮะ เป็นวันรำลึกถึงทหารผ่านศึกทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองเก่าจากยุคตื่นทอง Arrowtown ประเทศนิวซีแลนด์ Arrowtown เป็นเมืองจากยุคตื่นทองที่มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปี ที่นี่ตั้งอยู่ในพื้นที่กว้างขวางประมาณ สี่ ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันเมืองแห่งนี้ขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก ในการเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสี โดยที่นี่ยังคงมีคนอาศัยอยู่ และมีประชากรประมาณ สามพัน คน แต่ด้วยความสวยงามและความคลาสสิก จึงทำให้ที่นี่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ หกแสนห้าหมื่น คนต่อปี ซึ่งเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราย้อนยุคนิดนึงครับ เรามาย้อนยุคที่ Arrowtown เราอยู่ที่นิวซีแลนด์ครับ มาดูเมืองที่เคยเป็นเมืองตื่นทองมาก่อน
บัดนี้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอันมีชื่อเสียงแล้ว ห่างจากควีนส์ทาวน์ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ กิโลเท่านั้นเอง
โดยประมาณครับ เราอยู่ที่นิวซีแลนด์นะครับคุณผู้ชมเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์เป็นเมืองในเครือจักรภพของอังกฤษนะฮะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กๆของอังกฤษที่ย่อลงมาตรงนี้หมดเลย สภาพความเป็นอยู่สมัยก่อนเหมือนเดิมทุกประการฮะเราเดินไปเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้สนุกแน่ๆครับ เมืองเมืองนี้อีกเรื่องนึงที่ต้องมาคือมาดูใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่สวยมากนะฮะ
สวยที่สุด
สวยที่สุดเลยนั้นถึงได้จัดเทศกาลช่วงฤดูใบไม้ร่วงเกิดขึ้นโถสวยมาก
สวยที่สุด
งั้นเราไปเดินดูกัน
เราเรียกใบไม้เปลี่ยนสีก่อนที่มันจะร่วง
ใช่แล้ว
มันสวยงามมากๆไม่แพ้นิวอิงแลนด์ไม่แพ้แมสซาชูเซตส์
สุดยอด สุดยอด
นี่เป็นเมืองที่เขาอนุรักษ์มากๆนะครับห้ามมีเครื่องจักรกลห้ามมีอะไรบ้านก็ห้ามเปลี่ยนนอกจากว่าทำแบบเดิมแล้วก็พัฒนาให้ดูสวยงามขึ้น
ใช่แล้ว ตอนนี้ยังมี
เนี่ย
ที่ยังทำการอยู่คือที่ทำการไปรษณีย์ครับ
เนี่ยไปรษณีย์
ที่ยังเปิดทำการอยู่นะฮะ
น่ารักมาก
แล้วก็มีร้านขนมอร่อยๆตรงนี้ด้วย
ใช่เปิดทำการ
เดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชม
ขนมเหรอ
วันนี้สนุกแน่นอนเชิญครับ
ช็อกโกแล
ไปได้แล้วทางนี้
ต
สำหรับการเที่ยวชมเมืองแห่งนี้หนึ่งสถานที่ที่ควรแวะชมให้ได้ นั่นก็คือไปรษณีย์ประจำเมืองที่ปัจจุบันก็ยังคงเปิดทำการอยู่นั่นเองครับ
ท่านครับ
นี่ไง
โอ้โห บ้านของนายไปรษณีย์
ใช่แล้วอยู่ติดกับไปรษณีย์เลย
ที่ทำการก็เดินมาก็ทำงานเนี่ยดูบ้านเขาเมื่อก่อน
ใช่ อยู่ติดกันน่ารักฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้านกาแฟไปแล้วฮะนะครับร้านกาแฟทานอาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็นได้ด้วยนะฮะ
เออ สามมื้อเลย
ใช่นี่ไง
สามมื้อเลย
พาหนะที่จอดพาหนะ
ผูกม้า
ผูกม้าน่ารักไหมฮะ
เทียมเกวียนผูกม้าโอ
เดินไปทำงานตรงนู้นเลย
้
แต่ว่าที่ทำงานเขาก็ยังเป็นที่ทำงานอยู่นะครับ
ที่ทำงานอนุรักษ์อยู่
ไปดูกัน
บ้านก็อนุรักษ์อยู่เพียงแต่ว่ามีต้นไม้ขึ้นมามีสีอะไรทำให้ดูดีขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่แล้วอนุรักษ์บ้านนี่ที่ทำงานไปรษณีย์ก็ยังเป็นไปรษณีย์อยู่ฮะคุณผู้ชม
อืม
นี่ไง
เดี๋ยวไปส่งจดหมายถึงท่านผู้ชม
แน่นอนเลยยังทำงานอยู่นะครับนี่
นิดนึง ส่งส่ง ส่งโปสการ์ดไปหน่อย
เป็นกล่องส่ง
อ้าววันนี้เขาปิด
ปิดแต่ว่านี่ส่งทิ้งในนี้ได้
เออเพราะว่าวันนี้เป็นวันทหารผ่านศึก
วันที่ยี่สิบห้าครับ Anzac Day
ถูกเออ
วันนี้เป็นวันหยุดใหญ่เลยครับยี่สิบห้าเมษายนนะฮะเป็นวัน
Anzac Day
ใช่รำลึกถึงทหารผ่านศึกทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นที่ผูกม้าก็ยังเก็บอนุรักษ์ไว้ทั่วไปหมด
นั่นไง
เนี่ย
ร้านขายของตอนนี้ก็ยังไม่เปิดบางร้าน
ยัง หรือยังเช้าอยู่หรือไม่เปิดอาจจะไม่เปิดก็ได้วันนี้ปิดหมดไง อย่างที่พี่เอว่า
ครับ อ๋อก็จะมีร้านขาย นกเยอะแยะเลยถนนสั้นๆตรงนี้ฮะเป็นถนนที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกวันนี้เต็มไปหมด
แค่นี้เอง
ในการมาเที่ยวเมือง Arrowtown ของเราวันนี้ ได้ตรงกับวันเทศกาลรำลึกถึงทหารผ่านศึกพอดีครับ ซึ่งก็ทำให้เราได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงเรายังได้ชมการเป่าปี่สกอต ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ทำเพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไปในสงครามอีกด้วยครับ
เสียดายจะซื้อช็อกโกแลตไปฝากก็ปิดครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะไป
อะไรก็ปิดหมดเลยทองร้านทองก็ปิดวันนี้นะฮะเพราะว่า
ไป ปิด จะซื้อทองไปฝากด้วย
เป็นวันที่แบบเขาอยาก ให้ความให้เงียบแล้วก็
ให้เงียบ ให้พัก
ให้รำลึกถึงวีรบุรุษที่ดูแลประเทศเขา
รำลึกถึง อุ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เหมือน เหมือนพี่ๆทหารหารบ้านเราอะนะฮะที่เราเราเรารำลึกถึงกันวันนี้ก็เลยมีทุกคนมารวมมาเที่ยวที่นี่แต่ว่าทุกคนก็ไม่ประกอบอาชีพอะไรเท่าไหร่
เนี่ยเขาก็ทำดีนะเขาก็บอกว่า เอ่อขอเวลาสั้นๆที่เงียบแล้วก็ เอ่อนั่งเหมือนกับวิปัสสนา
นะครับ
นะฮะ
ส่งจิตรำลึกถึงกัน
อืม
ครับ
สักสักสักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
รำลึกถึงความโหดร้ายของสงคราม ซึ่ง
อย่าให้เกิดขึ้นอีกเลย
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำไมเราจะต้องมีความรู้สึกนะว่านี่คือเขาทำเพื่อมนุษยชาติ ของทุกคนบนโลกใบนี้หากาแฟ อร่อยอร่อยทานดีกว่าเดี๋ยวมันจะเศร้าเกินไปว่าจะเอา sweet sweet มันก็ไม่มีแล้วปิด
เดี๋ยวหาร้านทองเผื่อเปิดจะซื้อไปฝากคุณผู้ชม
นี่เรา เราเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงามไปพร้อมๆกับเราครับเชิญครับ
ไปแล้วเก็บภาพเราไปหาร้านกาแฟคุณผู้ชมเชิญครับ